แล้วก็สมาคมนักเรียนเก่ามหาวชิราวุธจังหวัดสงขลาทุกคนทุกรุ่นทุกท่านนะครับเชิญร่วมงานคืนสู่เหย้าชาวมหาวชิราวุธ ในวันพฤหัสบดีที่ 6 เมษายนนี้ครับที่โรงเรียนครับจังหวัดสงขลาครับคุณกิตตพัฒน์ ทองป้องนะครับกรรมการบริหารสมาคมฝากประชาสัมพันธ์มา
แล้วก็ ศิษย์เก่าโรงเรียนนารีกูลจังหวัดอุบลราชธานีครับสถาบันเก่าของผมเองครับนารีนุกูลครับก็พบปะสังสรรค์นะครับในวันพุธที่ 12 เมษายนนี้ครับตั้งแต่เวลา 17:30 น.เป็นต้นไปครับบนเวทีแม่ซัดกันแหลกแล้วนะครับพลิกมาตีเข่าขวาครับ 100,000 บาทครับรุ่งราวีเด้งตีซ้ายอีกทีหนึ่งครับ
เอาลุย ลุยอย่างเดียวนะครับเอา น้ำเงินรุ่งราวีต้องเข้าใกล้ไปเรื่อยสั้นกว่านี่อย่าอยู่นอกนี้โดนตีนเอาซ้ายอีกแล้วซ้ายคืนไปเอารุ่งราวีเข้าใกล้ไปเอาซ้ายแม่เพชรทวีศักดิ์ก็เตะไปเรื่อยเตะไปก่อน
เอาละครับต้องเร่งนะครับ ต้องเสริมหมัดด้วยครับทางด้านของรุ่งราวีกับอาชีพ 100,000 บาทหมัดขวาใส่เข้าไปครับ สิงห์อีสานครับประการใต้ไฟที่2ของทั้งคู่นะครับในการเจอกัน ไฟที่ผ่านมาปี 2565 ครับ ยังคาใจกันอยู่แข้งซ้ายเน้นๆแล้วครับเกี่ยวได้คืนด้วยซ้ายโอ้โหถึงอาวุธถึงใจอีกแล้วครับ
ขวาไปซ้ายคืนครับเกี่ยวได้และซ้ายหลุดครับทางด้านของรุ่งราวีขวาไปครับยกบังได้ครับเพชรทวีศักดิ์เอาซ้ายคืนมาดันเข้าเชือกโอ้ทำอะไรไม่ได้ครับ ถือว่าป้องกันดีครับจังหวะนี้ของเพชรทวีศักดิ์ กรรมการแยกออกมาครับวรชิตแช่มชื่นแล้วก็สร้างจังหวะกันใหม่ครับสาดแข้งขวามาเตะไม่เข้าครับ ซ้ายไปก็โดนปลายเท้า ตัดล่างครับด้วยแข้งซ้ายของรุ่งราวี ขยับเข้าไปครับกระชับพื้นที่ไปซ้ายของเพชรทวีศักดิ์ ขวามาครับรุ่งราวี
แกเตะเยอะนะครับแม่แกเตะเยอะแต่ติดหมดเนี่ยน้ำเงินรุ่งราวีนะครับเอา โอ้เกือบโดนค้างนะ แม่แกออกมากนะครับแต่ว่าไม่เข้าเอาโดนซ้ายอีกแล้ว
ออกเยอะแต่ว่าออกสเปะสปะพร่ำเพรื่อนะครับทางด้านของรุ่งราวีในขณะที่ทางด้านของเพชรทวีศักดิ์เนี่ยครับเน้นๆเลยครับ ทั้งซ้ายแล้วก็ขวาต้องบอกว่ากาดอย่าตกนะครับรุ่งราวีแข้งซ้ายก้านคอนั้นต้องบอกว่าส่งสัญญาณมา2 ครั้งแล้วครับ
ขยับไปนะครับคือเตะไปต้องบังบ้างนะครับทางด้านของโอ้ยเจอศอกซ้าย ตีเข่าซ้ายครับรุ่งราวีคือเตะไปเจอเข่าครับ จนแยงที่จะเตะแล้วครับ แยกมาครับแต่ทุกอย่างเป็นไปได้ครับอยู่ที่จังหวะ การสร้างสรรค์โอกาสครับต้องหันมาเตะซ้าย หมัดแล้วครับรุ่งราวีหมัดขวาครับ ต่อยได้เชียร์ครับต่อยได้ลุ้นครับยับซ้ายนำไปก่อน เตะซ้ายดักเอาไว้ครับ
แม่ โอ้แกโดน แกเข้านี่โดนตลอดนะครับโดนตีนซ้ายของฝ่ายเพชรทวีศักดิ์นะครับแกก็เตะไปเรื่อยเอา
ขยับเข้าไปครับทางด้านของ รุ่งราวีคืนด้วยแข้งซ้ายครับนั่นแหละครับ ต้องบอกว่าอาวุธหลักคือแข้งซ้ายแล้วครับรุ่งราวีแม่หมดยกครับพักชมโคตรดาบเก๋เพชรเกษมนะครับหรือว่าดาบตำรวจธาตรีระวาดชูครับ ขอเรียนเชิญนะครับนักเรียนพลตำรวจโรงเรียนตำรวจภูธรขอนแก่นนะครับรุ่นที่ 25/2538 พบปะสังสรรค์นะครับในวันที่ 8 เมษายนนี้ที่สวนอาหารเรือนทองจังหวัดมหาสารคามครับ
แยกมาครับ ขยับเข้าไปครับ ขยับเข้าไปแหมพยายามจะเดินเข้าไปต่อยครับโดนซ้ายเตะหลุดอีกแล้วนะครับทางด้านของรุ่งราวี ไปเข้าร่องแข้งซ้ายของเพชรทวีศักดิ์แล้วนะครับตอนนี้ครับเตะซ้ายดักเอาไว้ครับ แหมแข้งกับหมัดครับอะไรมันจะหนักกว่ากันครับ ขยับเข้าไปตัดล่าง โอ้ยโดนซ้ายอีกแล้วครับขวาหลุด
ไม่รู้ จะทำยังไงแล้วอ่ะ สั้นกว่านะครับต้องลงทุนตลอดนะ แล้วหมัดก็ไม่หนักนะครับแม่พอจะเข้านี่โดนซ้ายก่อนตลอดเลยทีเดียว
อ่ะ ยังมีเวลาครับ ทุกอย่างยังเป็นไปได้ขยับเดินใหม่ครับทางด้านของรุ่งราวี แม่แล้ววันนี้เพชรทวีศักดิ์ต้องบอกว่านิ่งมากครับ แล้วก็จังหวะที่ผ่านมาครับจังหวะของเนี่ยครับโดนแข้งซ้ายก้านคออีกแล้วครับทางด้านของรุ่งราวี เพชรทวีศักดิ์ครับวันนี้เรียกว่าจังหวะในการออกอาวุธนั้นเป็นใจนะครับ ยังไม่พลาดครับแข้งซ้ายลำตัวอีกแล้วครับคืนด้วยแข้งซ้ายกลับคืนมาทางด้านของรุ่งราวี ก็ต้องบอกว่ารุ่งราวีมีความพยายามนะครับพยายามค่อนข้างเยอะนะครับ แต่เพชรทวีศักดิ์เนี่ยครับ แข้งซ้ายครับ มันคนละแข้งคนละข้างคนละทางคนละกาดอยู่แล้วครับ ขยับก่อนออกก่อนก็เรียกว่าได้เปรียบนะครับ
พยายามออกแข้งขวาครับก็ยังสู้อยู่นะครับทางด้านของ รุ่งราวีครับ เนี่ยครับแต่พอจะเตะขวานี่ก็ออกน้อยแล้วนะครับเพราะว่า ยกที่ผ่านมานี้เตะไปเจอเข่าหลายครั้งต่อหลายครั้งครับ ชักจะแหยงในการออกเหมือนกันครับต้องมาหันออกซ้ายหน้าแล้ว แต่หมัดยังอยู่นะครับ หมัดยังอยู่โอ้โหกว่าหมัดจะโดนครับโดนแข้งซะก่อน
แม่ ดูแล้วเพชรทวีศักดิ์นี่ก็ชกสบายเลยอะนะรุ่งราวีนี่เข้าทางเลยอะ แล้วไม่มีอาวุธอะไรแรงด้วยนะครับแกก็เล็มไปเรื่อยเนี่ยเข้ามาก็เตะเข้ามาก็เตะ แม่ดูรูปร่างแล้วก็คล้ายๆกับเผด็จศึกเกียรติสำราญเลยและซ้ายอย่างนี้ด้วยนะครับอ้าว ฝ่ายแดงรุ่งราวีต้องเดินอีกอะ
นั่นแหละครับ ก็ต้องบอกว่าเพชรทวีศักดิ์เนี่ยครับโดนแข้งขวาติดท่อนแขนครับ คืนด้วยซ้ายกลับคืนไปครับ ตั้งการ์ดสูงๆเอาไว้ครับยังทิ้งการ์ดไม่ได้ซ้ายมารุ่งราวี ก็ต้องบอกว่าวันนี้แกออกเยอะเลยครับความพยายามค่อนข้างสูงนะครับอัดฉีดล่อตาล่อใจนี่ถึง100,000 บาทแต่ว่ามาถึงตรงนี้ครับยังไม่มีช่องเลยครับ ดูนะครับค่อยๆขยับเข้าไปครับค่อยๆขยับเข้าไป ในสนามในคลื่นลมสงบแล้วนะครับหมดยกที่4ชมโฆษณาชม
ยกสุดท้ายครับ 500,000 บาทครับโอ้โหก้อนโตของรุ่งราวีครับทำได้ไม่ได้ครับพิสูจน์กันครับ3 นาทีจากนี้ครับ
รัดล็อกเอาไว้ครับทางด้านของเพชรทวีศักดิ์บนเวทีกรรมการผู้ชี้ขาดวรชิตจำชื่นนะครับ กรรมการมือดีครับตอนนี้งานชุกเลยครับวรชิตจำชื่น จากโคราช ภาคอีสานนี่ต้องบอกว่าเดินสายนะครับตอนนี้มวยภูธรกลับมาหมดแล้วนะครับแล้วก็รายการมวยนัดยิ่งใหญ่ในวันอังคารที่11 เมษายนนี้นะครับที่ วัดป่าวังน้ำเย็นครับอำเภอเมืองมหาสารคามครับท่านผู้กองรันจัดใหญ่นะครับซุปเปอร์ไฟท์นะครับ หมัดอย่างเดียวแล้วนะครับ แต่ว่าเจอคว้าคอล็อกแขนเอาไว้ครับพลิกสถานการณ์ได้นี่500,000แล้วครับทางด้านของรุ่งราวี ไม่มีทางเลือกแล้วนะครับไม่มีทางเลือกอื่นแล้วครับ
ไม่รู้จะทำยังไง ดูแล้วเข้าก็โดนนะครับอยู่นอกก็โดนเตะอีก เข้าก็โดนเตะ เพราะว่าสั้นกว่าด้วยนะครับเพราะว่าทางเพชรทวีศักดิ์แกก็เตะตลอดนะ แล้วก็กาดไม่ตกด้วยนะครับถ้าบอกได้500,000นี่รับ ถ้าเกิดพลิกล็อกได้500,000นี่ไปดาวรถเลยโตโยต้าเคมอเตอร์เลยโดยคุณวิเชียรสมภพรุ่งโรจน์นะ02นะครับ662 6555จากเคมอเตอร์ด้วยอ้าวดาวไปเลย
ยังพยายามอยู่นะครับต่อยหมัดครับ ก็เหลือแค่หมัดกระสอบแล้วครับ อาวุธอื่นได้พยายามมา
ของปี 2566 นะครับ เป็นไฟที่ 2 ของเขาในปี 2566 ครับ ไฟที่ผ่านมาชนะคะแนน VIP นายกวิทย์ทุ่งสงครับเมื่อวันที่ 18 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาครับ ช่วงท้ายปลายยกแล้วครับ กับเวลาที่เหลืออยู่ ต้องชื่นชมเลยครับคู่รองของวันนี้ครับเพชรทวีศักดิ์กับรุ่งราวี หมดยกสุดท้ายแล้วครับ เดี๋ยวรอการตัดสินอย่างเป็นทางการนะครับ ให้คะแนนด้านล่าง3ท่านของคู่นี้นะครับดำเกิงมีศาสตร์สุนทรศรีบัวลาครับแล้วก็คะแนนใบสุดท้ายจากพี่ตู่พงศักดิ์เป็นละม่อมนะครับ รวมคะแนนแล้วก็หันไปชูมือให้กับทางด้านของเพชรทวีศักดิ์แสงมรกตนะครับดาวรุ่งดาวโรจน์อนาคตดีวัย16 ปีจากหนองบัวแดงจังหวัดชัยภูมิครับเป็นฝ่ายชนะคะแนนย้ำแค้นทางด้านของรุ่งราวีไปอีกครั้งหนึ่งครับ
ก็เป็นความสำเร็จของสายพญาแลครับ รับรางวัลนะครับจากลูกหมากรถยนต์ตองหนึ่งตองหนึ่งที่หนึ่งของลูกหมากรถยนต์ลูกหมากคุณภาพดี